เอาไม้หยอดเลยนะ เอาไหม
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบกับเฮาอีกแล้วเนาะ ต้อยชาแนลทุกคน สูงคักอีหลี เห็นเบิดละทุกมุมมุมคน มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ มื้อนี้กะมีตำมาสู่กินอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ กินตำอีกแล้ว กินตำทุกที ต้องถ่ายทุกทีเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเฮ็ดงานก่อน ลูกค้าสั่งขั่วไก่ เบิ่งฝนตกเนาะ
บรรยากาศ
บรรยากาศกรุงเทพฯ ทั้งฮ้อนทั้งอ้าวเนาะทุกคน โอ้ย บ่ไหวอ่ะ
บ่งามซ้ำ
แก๊สเบิดกว่า
ฮะ
แก๊สเบิด
แม่นบ่
บ่แม่นบ่เหลือ
โอเค อ้าว แก๊สก็เบิดแล้วสู โอ้ย
นี่แหละ ช่วงนี้กำลังชุลมุนเลย ฝนกะตก ข้าวกะหิวพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ฝนตก จักหน่อยค่ำจักหน่อยก็รถติดแล้วนี่ อ๋อ เสียงรถ ขอโทษขออภัยนำเสียงรถเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ไกลหนทาง เมนูของเฮาก็มี เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน ลืมถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง
อย่านะ บ่มาลาดเอา
นี่ตำใส่ปูม้าเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีส้มผัก แล้วก็มีทอด
ยัด
บักหัวใจ
บักหัวใจ
แล้วก็ตับ
ต่อไปสิกิน
เดี๋ยวทีนี้ก็จะไปเอาข้าวปุ้นมาลวกนะจ๊ะ
มีข้าวปุ้นนำเนาะทุกคนเนาะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแน่ <laughs> บรรยากาศกรุงเทพฯก็เป็นอันนี้แหละทุกคน อยู่บรรยากาศเดิมๆเนาะ ขอโทษขออภัยที่บ่ได้ไปไส ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะทุกคน ก็เลยถ่ายบรรยากาศในร้านนี่แหละก่อน มื้ออื่นนี่แหละเนาะ สิพาไปย่างตลาดเนาะ มื้ออื่นเนาะ อ้วน อย่าบังกล้อง
ฉันขอโทษนะเจ้าค่ะ
เบิ่งการผัดขั่วไก่เนาะทุกคนเนาะ วิธีการ
การทำงานให้มันไม่ไหม้
เฮ็ดงานซะก่อนเนาะ จะกินข้าวเนาะ หิวข้าวแฮง
ไหม้แล้ว
อย่าเสียสร้างเด้อ อย่าเด้อ อย่าเสียสร้าง
ไฟแรง
โอ้ย เบิ่งฝนตก ฝนตกบ่แม่นมันสิเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย มันฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ขั่วไก่เด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดสนใจมาเด้อ อันร้านอูเย็นตาโฟ ประตูผี สาขาสายไหม 22 ตรงข้ามกับตลาดเอซี
ร้านเปิดเวลาไหน
ร้านเปิด 4 โมงเย็น ปิด 5 ทุ่มครึ่ง เคลียร์ร้าน 5 ทุ่มครึ่งค่ะทุกคน โอ้ย อยากกินข้าวเด้ <laughs> อยากข้าวเด้ <laughs> ໃຜຊິໄປສົ່ງໃຫ້ເຂົາບັດນີ້ ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ເຮືອນລະພຸ້ນແຫຼະ. ແຄບໝູຕະຫຼອດແຊບໆທຸກຄົນ <laughs> ໃສ່ແຕ່ດອກເກືອ ຜູ້ໃດສົນໃຈສັ່ງໄດ້ເດີ ຫໍ່ລະ 35 ບາດທຸກຄົນ ແຊບ ກອບກອບ ກອບຈົນລະລາຍໃນປາກ. ເນາະ ມາຕັ້ງກໍຢາກກິນເຂົ້າເລີຍ.
ໄດ້ເຈົ້າຂອງ
ກັບກ້ອງໃສ່ລະນີ້ ເຫລອ? ຢ່າແລ້ວ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກະສະຫວັດດີສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ສະບາຍດີຫຼາຍໆເທື່ອ. ເອົາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເດີ ມາເດີ ໄກ່ ເຂົ້າກັນນະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຂົ້ານີ້ນະ.
โอ้ เดินทาง โอเคเนาะทุกคน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เด้อครับ เบิ่งแดด